สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องเดาๆนะคะ โดยน้ำพริกอ่องที่เราจะทำจะไม่ใส่หมูนะคะ มะเขือเทศที่จะใช้ก็เป็นมะเขือเทศจากสวนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากแม่คุณพอทริกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการต้มมะเขือเทศต่างหากนะคะ หรือว่านึ่งนะคะ ต้มให้มะเขือเทศสุกไปเลยนะคะ พร้อมที่จะนำมาใช้ใส่น้ำพริกได้เลยนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเครื่องแกงนะคะ โดยเราจะใช้พริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่กะปิไปด้วยค่ะ พอได้เครื่องแกงเสร็จนะคะ เราก็เอาเครื่องแกงที่ได้เนี่ยเอามาคั่วในน้ำมันนะคะ คั่วให้หอมเสร็จแล้วเราก็เติมมะเขือเทศที่เราต้มเตรียมไว้นะคะ ลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ ปรุงรสตามชอบนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำพริกอ่องเดาๆที่สีสันน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ ผักชีโรยหน้านะคะ เสร็จแล้วก็เป็นอันว่าพร้อมรับประทานได้นะคะ น้ำพริกอ่องเดาๆ